ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น ไปรับชมกันเลยครับ รวม ห้า ไอเดียบ้านโมเดิร์นราคาไม่เกิน สองแสน บาท ไปดูกันครับ หนึ่ง แบบบ้านชั้นเดียวงบน้อยสไตล์ค็อกเทล เป็นแบบบ้านที่มาพร้อมพื้นยกสูง เหมาะกับการปลูกสร้างในประเทศไทยเป็นอย่างมาก เพราะป้องกันทั้งปัญหาน้ำท่วม สัตว์อันตรายต่างๆ และยังทำให้ลมผ่านตัวบ้านได้มากขึ้น ซึ่งจะช่วยลดความร้อนทั้งในตอนกลางวันและกลางคืน นอกจากนี้ยังมีห้องน้ำในตัว และยังมาพร้อมกับระเบียงขนาดใหญ่ ที่สามารถออกแบบมานั่งเล่นพักผ่อน หรือทำกิจกรรมต่างๆ ในงบประมาณเพียง สองแสน บาท สอง แบบบ้านชั้นเดียวงบน้อยสไตล์ลอฟ ในงบประมาณเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ซึ่งมีในรูปแบบปูน เปื่อยทั้งหลัง แต่ยังคงเสน่ห์และความสวยงามในสไตล์ลอฟได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีพื้นที่ขนาดใหญ่รองรับฟังก์ชัน สอง ห้องน้ำ สอง ห้องนอนได้อย่างสบายๆ สาม แบบบ้านชั้นเดียวงบน้อยเรียบง่าย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่จอดรถ หรือพื้นที่ทำกิจกรรมภายนอกเพิ่มเติม เพราะมีการออกแบบพื้นที่หน้าบ้าน ให้มีหลังคายื่นออกมา สำหรับจอดรถได้หนึ่งคัน โดยภายในจะเป็นพื้นที่โล่งกว้าง มีการกั้นทำห้อง เฉพาะพื้นที่ห้องน้ำ ดังนั้นจึงสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่รองรับกิจกรรมต่างๆได้มากมาย ในงบประมาณเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สี่ แบบบ้านชั้นเดียวงบน้อยสไตล์รีสอร์ท เป็นบ้านไม้ที่มาพร้อมฟังก์ชันหนึ่งห้องน้ำ พร้อมระเบียงขนาดเล็กๆ เหมาะสำหรับใช้เป็นพื้นที่เพื่อพักผ่อนทำงานหรืออยู่อาศัย หนึ่งถึงสอง คน โดยโครงสร้างที่เลือกใช้เป็นโครงสร้างเหล็กไม้ ฝาเชอรา ซึ่งทำให้ประหยัดต้นทุน ได้ความสวยงามและสะดวกรวดเร็วในการก่อสร้างอีกด้วยครับ โดยใช้งบประมาณ สองแสน บาทเท่านั้น ห้า มาถึงอันดับสุดท้ายของเราแล้วนะครับ แบบบ้านชั้นเดียวงบน้อยสไตล์ล้านนา เอาใจคนชอบบ้านสไตล์ไทยล้านนา ด้วยงบราคาประหยัดเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ที่มีครบทั้งหลังคาทรงจั่ว ระเบียงและชายคาสำหรับพักผ่อน โดยมีพื้นที่ใช้สอยถึง สามสิบหก ตารางเมตร สามารถจัดสรรพื้นที่ภายในบ้านให้เป็นทั้งส่วนครัว ห้องนอน ห้องนั่งเล่นได้อย่างสบายๆ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชม สำหรับ ห้า แบบบ้านชั้นเดียวงบน้อยราคาไม่เกิน สองแสน บาท เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ